ทำไมน้องชอบมาที่เนี่ยลูก
ไม่อยากพูดแล้วอ่ะ
พูดหน่อยดิ รถใหญ่เยอะไหม เยอะแยะเลยเหรอ โอ้รถใหญ่เยอะแยะมาทุกวันไม่เบื่อลูกที่เนี่ยไม่เบื่อไหม ไม่เบื่อเหรอเพราะว่ามีอะไรลูก
รถใหญ่มันมาจากกรุงเทพมันไม่เบื่อ
เหรอ โอ้โหแข็งแรงนะเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วเราอะ4 ขวบอนุบาลหนึ่ง โอ้ สนุกไหมลูกปั่นจักรยานสนุกไหมครับ สนุกนะโอ้โหว้าวปั๊บ ใช่รถใหญ่ว้าวมีรถใหญ่ข้างหลังด้วยเห็นไหม เห็นดิเห็นไหมลูก ลองดูดิรถใหญ่มีข้างหลังเนี่ยเห็นไหม ว้าว มันเปิดว่ามันร้อนมั้ง
บอกด้วย
น้องถอยมาตรงนี้หน่อยน้องจะได้เห็นรถใหญ่ถูกไหมรถใหญ่มาจะได้เห็น ว้าว โอ้โหโอ้โห
พ่อแม่ไม่เปิดประตูด้วย
อะไรลูก
พ่อมาข้างนอกแล้ว
ชอบไหมลูก เหรอชอบไหม ชอบมากไหมครับ
มา
ทำไม่ดีทำไม่ดีทำไม่ดี
ฉันไม่ปวด
อะไรนะ
ฉันไม่ปวดใจ
ฉันไม่ปวดฉี่จริงหรือเปล่า อ๋อเหรอ รถใหญ่มาแล้วรถใหญ่มาแล้วมาคอยดูคอยดูคอยโบกมือให้เขานะ โบกมือให้เขาลงนะ ไป ว้าว ไหนลูก มาแล้วโบกมือให้เขาหน่อย โอ้โห